โรงเรียนบ้านหนองจาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมา เขต ห้า ขอนำเสนอนวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม เรื่อง คุณธรรมนำความรู้ เคียงคู่ความพอเพียง ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ จากปัจจุบันสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ท่ามกลางกระแสยุคโลกาภิวัตน์กับสังคมไทย ทำให้สังคมไทยต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่มากมายหลากหลายรูปแบบ ทั้งด้านจิตใจคนในสังคมที่เสื่อมลง ด้านศีลธรรม วัฒนธรรม การเมือง เศรษฐกิจ และสังคมก่อให้เกิดปัญหาที่สำคัญ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันที่มีสาเหตุมาจากปัญหาด้านคุณธรรม จริยธรรม ที่สะสมมาโดยไม่รู้ตัวตั้งแต่เล็กจนโต ถ้าจะกล่าวว่าสังคมไทยกำลังโหยหาคุณธรรมก็เป็นได้ โรงเรียนบ้านหนองจานได้เล็งเห็นความสำคัญของสภาพปัญหาและสิ่งที่เกิดขึ้นตามมา จึงมีแนวคิดในการพัฒนาและส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ให้เกิดขึ้นแก่นักเรียน โดยการนำนวัตกรรมเรื่อง คุณธรรมนำความรู้ เคียงคู่ความพอเพียง มาใช้โดยผ่านการทำกิจกรรมหลัก สาม กิจกรรมในโรงเรียน และสอดคล้องกับคุณลักษณะ ห้า ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต คือ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ จุดประสงค์ของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ป้องกันการทุจริตให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองจาน สอง เพื่อพัฒนาและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักเรียนระดับชั้น อนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านหนองจาน สาม เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองจาน มีคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตคือ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ เป้าหมายของการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านหนองจาน เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองจาน มีคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตคือ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรม คุณธรรมนำความรู้เคียงคู่ความพอเพียง ใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการดำเนินงาน P Plan ศึกษาเอกสาร ได้ศึกษาคุณลักษณะโรงเรียนสุจริต โครงการโรงเรียนสุจริต D ดูออกแบบกิจกรรม โดยในการดำเนินงานในครั้งนี้มีกิจกรรมหลักอยู่ สาม กิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมโรงเรียนบ้านหนองจานน่าอยู่ กิจกรรมวิถีความเป็นไทยใกล้คุณธรรม กิจกรรมเคียงคู่ความพอเพียง C เช็ค ตรวจสอบกิจกรรม สอดคล้องกับวัตถุประสงค์และเป้าหมาย A Action ปรับปรุงกิจกรรม ปรับปรุงกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพตามข้อเสนอแนะ และกระบวนการนำไปใช้ กิจกรรมที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองจานน่าอยู่ เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีวินัยในทุกๆเรื่องที่เกี่ยวข้อง ความมีวินัยสร้างจิตสำนึกในการรักษาความสะอาด ดูแลสาธารณสมบัติของโรงเรียน มีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งขั้นตอนที่สำคัญได้แก่ นักเรียนที่เป็นเวรประจำวันของแต่ละห้องทำความสะอาดห้องเรียน หัวหน้าเวรกำกับดูแลความเรียบร้อย นักเรียนที่ไม่ใช่เวรประจำวันของแต่ละห้องเรียน ก็จะทำหน้าที่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของตนเอง โดยแต่ละห้องก็จะมีเขตพื้นที่รับผิดชอบ ดังนี้ อนุบาล หนึ่งถึงสาม รับผิดชอบบริเวณสนามเด็กเล่น ป หนึ่งถึงป สอง รับผิดชอบบริเวณหน้าห้องอนุบาล ป สาม รับผิดชอบบริเวณสนามฟุตบอล ป สี่ รับผิดชอบบริเวณหอประชุมและสนามฟุตซอล ป ห้า รับผิดชอบบริเวณเตาเผาหน้าเสาธงและซุ้มพระ ป หก รับผิดชอบบริเวณใต้ถุนอาคารประถม หน้าห้องคหกรรม และถนนหลังเสาธง ม หนึ่ง รับผิดชอบบริเวณประตูทางเข้าและถนนทางเข้าด้านทิศตะวันตก ม สอง รับผิดชอบบริเวณสนามฟุตซอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ และเปตอง ม สาม รับผิดชอบบริเวณถนนหน้าและหลังอาคารมัธยม ต่อไปคณะกรรมการสภานักเรียนก็จะทำการตรวจสอบกำกับดูแลบริเวณต่างๆ และรายงานผลของการตรวจสอบความสะอาด ติดตาม ปรับปรุง แก้ไข ครูประจำชั้นดูแล ครูเวรกำกับและอำนวยความสะดวก นักเรียนทุกคนล้างมือและเตรียมตัวเข้าแถว กิจกรรมที่สอง วิถีความเป็นไทย ใกล้คุณธรรม เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมทางด้านความเป็นไทย ส่งเสริมให้มีมารยาทที่ดีของชาวพุทธ ให้มีความสุภาพเรียบร้อย อ่อนโยน โดยคุณครูและนักเรียนร่วมกันทำกิจกรรมในวันสำคัญที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น และทำกิจกรรมร่วมกับทางวัด ภายนอกโรงเรียน มุ่งเน้นให้นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนในสิ่งที่ถูกต้อง มีคุณธรรม จริยธรรม มีสติ รู้ตนในทุกขณะ รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม เทิดทูนในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ดำเนินชีวิตโดยยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมเป็นพื้นฐาน ขั้นตอนที่สำคัญ นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาทำกิจกรรมหน้าเสาธง เคารพธงชาติ ไหว้พระสวดมนต์สงบนิ่ง ครูเวรประจำวันอบรมนักเรียน นักเรียนเดินแถวเข้าห้องเรียน เดินแถวเปลี่ยนชั่วโมงเรียนอย่างมีสติ นั่งสมาธิก่อนเข้าเรียนภาคบ่าย และในกิจกรรมสวดมนต์วันสุดสัปดาห์ นักเรียนจะได้รับการอบรมคุณธรรมจริยธรรมจากคุณครูเวรประจำวัน ครูและนักเรียนร่วมกิจกรรมวันสำคัญที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น เช่นกิจกรรมวันมาฆบูชา รวมถึงร่วมกิจกรรมอื่นๆที่ทางวัดจัดขึ้นด้วย กิจกรรมที่สาม เคียงคู่ความพอเพียง เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นการบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการส่งเสริมพัฒนานักเรียน ให้นักเรียนมีความพอดี พอประมาณ พอเพียง มีภูมิคุ้มกันในตนเอง และสอดแทรกด้วยคุณลักษณะต่างๆ ที่สอดคล้องกับคุณธรรมพื้นฐาน ทางด้านทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต ความพอเพียง และมีจิตสาธารณะ ขั้นตอนที่สำคัญ ให้ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการในการจัดการเรียนการสอนทุกรายวิชา ทำกิจกรรมด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น กิจกรรมการปลูกผักสวนครัว นักเรียนมีการถอดบทเรียนจากการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ และประโยชน์ที่ได้รับ ผลจากการดำเนินงาน คุณธรรมนำความรู้เคียงคู่ความพอเพียง เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ความดีงาม ป้องกันการทุจริตทุกรูปแบบ และพัฒนาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ตามขั้นตอนการดำเนินงาน พบว่านักเรียนโรงเรียนบ้านหนองจานมีคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตคือ นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิดที่มีระเบียบแบบแผนในการปฏิบัติกิจกรรมทุกกิจกรรม โดยแต่ละกิจกรรมนักเรียนจะใช้ทักษะกระบวนการคิดวางแผนการดำเนินงานตามระบบ นักเรียนมีวินัยต่อตนเอง ผู้อื่น และสังคม รู้จักหน้าที่ของตน ร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจกันดูแล และรักษาความสะอาดในโรงเรียน ให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริต ประพฤติปฏิบัติตนในสิ่งที่ถูกต้อง พูดจาสุภาพอ่อนโยน ไม่พูดคำหยาบ รวมถึงปฏิบัติตนต่อผู้อื่นด้วยความซื่อตรง เช่น เมื่อเก็บของได้ก็จะนำมาแจ้งครูเวร เพื่อประกาศหาเจ้าของต่อไป อยู่อย่างพอเพียง นักเรียนดำเนินชีวิตอย่างพอประมาณ มีเหตุผล รอบคอบ และมีคุณธรรมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ โดยเล่นใช้สิ่งของที่ตนเองมีอยู่ด้วยความพอใจ รู้จักและเห็นคุณค่า มีการปลูกผักสวนครัวในโรงเรียน มีจิตสาธารณะ นักเรียนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พี่ช่วยน้อง น้องช่วยพี่ในการดูแลช่วยกันทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน นอกเหนือจากเขตพื้นที่รับผิดชอบของตน นอกจากนั้นแล้วก็ได้มีการออกไปช่วยเหลือชุมชนและวัดในหมู่บ้านด้วย ประโยชน์ที่ได้รับ จากการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง นักเรียนมีคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต สอง ได้พัฒนาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักเรียนให้ดีขึ้น โดยผ่านการดำเนินงาน คุณธรรมนำความรู้เคียงคู่ความพอเพียง สาม นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ความดีงาม ป้องกันการทุจริตทุกรูปแบบ ปัจจัยความสำเร็จ จากการดำเนินงาน คุณธรรมนำความรู้เคียงคู่ความพอเพียง ที่ประสบผลสำเร็จในครั้งนี้ มาจากความร่วมมือของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและบุคลากร ผู้ปกครอง รวมถึงคณะกรรมการสถานศึกษา ที่ให้การส่งเสริม สนับสนุน ส่งผลให้รูปแบบการปฏิบัติงาน ประสบผลสำเร็จตามจุดประสงค์ ดังนี้ หนึ่ง คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้บริหาร ครูและบุคลากร เล็งเห็นความสำคัญของนวัตกรรม สนับสนุนและให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรม ทั้งความร่วมมือของครูประจำชั้นที่คอยดูแล และร่วมทำกิจกรรมกับนักเรียน ผู้บริหารที่ช่วยสนับสนุน ให้คำแนะนำ คำปรึกษาในทุกกิจกรรม ผู้ปกครองช่วยสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียน ส่งเสริมบุตรหลานของตนให้ทำในสิ่งที่ดีงาม และคณะกรรมการสถานศึกษาที่ร่วมแสดงความคิดเห็น วางแนวทางในการปฏิบัติกิจกรรมทุกๆกิจกรรม สอง ความร่วมมือของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองจาน ในการร่วมมือการทำกิจกรรมทุกกิจกรรมด้วยความตั้งใจ ใส่ใจ ให้ความสำคัญกับกิจกรรม รวมถึงมีความสนใจในการเรียนรู้ในการปฏิบัติกิจกรรมทุกๆกิจกรรมด้วย สาม ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านหนองจาน มีกระบวนการการทำงานที่เป็นระบบ มีการวางแผน ร่วมแสดงความคิดเห็น และรับฟังซึ่งกันและกัน มีความมุ่งมั่นในการพัฒนา การจัดการเรียนการสอน และจัดกิจกรรมในทุกๆกิจกรรม การเผยแพร่ผลงาน การได้รับการยอมรับ และรางวัลที่ได้รับ โรงเรียนบ้านหนองจานได้รับรางวัล ดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลเป็นผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรม จากการแข่งขัน โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงงานคุณธรรมเรื่อง เยาวชนคนรุ่นใหม่ร่วมใจพัฒนา สอง โรงเรียนบ้านหนองจานได้รับรางวัลชมเชยอันดับสอง ระดับประถมศึกษา ประเภททีมหญิงล้วน จากการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ประเภททีม ห้า คน ระดับจังหวัด ในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม รางวัลโรงเรียนมีโครงงานคุณธรรมในชั้นเรียน ที่เป็นแบบอย่างของการสร้างสรรค์เด็กดีเขต ห้า รางวัลนี้ได้รับจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า สี่ รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสองดาว ในกิจกรรมโรงเรียนดีมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐนวัตกรรม คุณธรรมนำความรู้เคียงคู่ความพอเพียง สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาดังนี้ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง ความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต กิจกรรมที่สอดคล้องได้แก่กิจกรรมที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองจานน่าอยู่ เครื่องมือที่ใช้ได้แก่การที่มีคณะกรรมการสภานักเรียนกำกับดูแลและติดตาม หน่วยการเรียนรู้ที่สาม สตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริตกิจกรรมที่สอดคล้องได้แก่กิจกรรมที่สาม เคียงคู่ความพอเพียง โดยมีเครื่องมือที่ใช้ในการวัดและประเมินผลครั้งนี้คือการถอดบทเรียนจากการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการสังเกตพฤติกรรมนักเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ พลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม กิจกรรมที่สอดคล้องได้แก่กิจกรรมที่สอง วิถีความเป็นไทยใกล้คุณธรรม เครื่องมือที่ใช้ได้แก่การสังเกตพฤติกรรมของนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองจานขอจบการนำเสนอนวัตกรรม คุณธรรมนำความรู้เคียงคู่ความพอเพียง ขอขอบคุณค่ะ